อัปปมายุมโนสานังอิเรยนังสุปริโส อายุของหมู่มนุษย์
ที่น้อยนักผู้ใครคุณงามความดีพึงดูหมิ่นอายุที่น้อยนิดนี้ จะเรยติตาสีโสวา นาติมาจุสนาคโย พึงรีบประพฤติตนให้เหมือนคนถูกไฟไหม้บนศีรษะเถิดเพราะความตายจะไม่มาถึงเรานั้นไม่มี อาจยันติอโหรตา ชีวิตังอุปโรชติ วันคืนก็ล่วงเลยไป ชีวิตก็ใกล้สู่ความตายอายุติยติมาจานังปุณณตินังวาอุทกันติ อายุของสัตว์ทั้งหลายย่อมสิ้นไป เหมือนน้ำในแม่น้ำน้อยไหลบ่อยๆย่อมหมดสิ้นไป นาเหวติทังนาสีนัง นาสยานังนาปัทภูมิอายุสังขารจะปล่อยประมาทไปกับมนุษย์ทั้งหลายที่ยืนเดินนั่งนอนอยู่ก็หาไม่
ตัสมัยทาชีวิตาเสเส
เพราะเหตุนั้นแล ชีวิตที่ยังเหลืออยู่นี้กิจกโรสิยานโรนะจะมาเจติ พึงรีบกระทำความดีตามหน้าที่ของตน อย่าได้ประมาทเลยอิติ ด้วยประการฉะนี้แล
อติตังนานวะขมยานาปฏิกังเกอนาคตัง
บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถติตังปะหินันตังอปตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนา คตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจโยธัมมัง ตาถตาตวิปัสสติ อาสังมิรังอาสังกุปัง ตังวิธามนุโพรหะเห ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อาเชวกิจจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นาหิโนสังคารันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผาเพียรต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอาโหรัตมตันทิตังตังเวคเทกระโตติ สันโตอาจิคเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกลียดคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม
ชราธัมโมมิชรังอนัตติโต
เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้
พยาธิ
ธัมโมมิพยาธิอนัตติตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมิมรณังอนัตติตา เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่า เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมิกัมมทายาโท กัมมโยนิกัมมพัน ทุกกรรมปฏิสัพโน เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสันติกัลยาณังวาปาปะกังวา ตัสสะทายาทาภวิสันติ เราจะทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเมหิอภินังปัจจเวคิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกทุกวันเถิด
อเนกชาติสังสารังสังทาวิสังอนิปิสัง
เมื่อเรายังไม่พบญาณได้แล่นท่องเที่ยวไปในสงสารเป็นอเนกชาติ หาหการังคเวสันโต ทุกขา
ชาติ
ปุนาปุนังแสวงหาอยู่ซึ่งนายช่างปลูกเรือนคือตัณหาผู้สร้างภพการเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ร่ำไป
หาการกติโทสิปุณเพหังนาคาหสี
นี่แน่นายช่างปลูกเรือนเรารู้จักเจ้าเสียแล้วเจ้าจะทำเรือนให้เราไม่ได้อีกต่อไป สัพพะเตภาสุขาภคา หาภูตังวิสังขตังโรงเรือนทั้งหมดของเจ้าเราหักเสียแล้วยอดเรือนเราก็รื้อเสียแล้ววิสังขารคตังจิตตัง ตัณหานังขยมัชฌคา จิตของเรา
ถึงแล้ว
ซึ่งสภาพที่อะไรปรุงแต่งไม่ได้อีกต่อไป มันได้ถึงแล้วซึ่งความสิ้นไปแห่งตัณหา คือถึงนิพพาน
ตถานิภิกขเวอามันตยามิโว
ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่า วายธรรมาสังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อัปปมาเทนะสัมปาเทธา ท่านทั้งหลายจงท ความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดอายังตถาคตาสปัจฉิมาวาจา นี่เป็นพระวาจามีในครั้งสุดท้ายของพระตถาคตเจ้า รามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ศีลปารามีสัมปันโน ศีลอุปปารามีสัมปันโน ศีลปรมัตถปารามีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา เนคขมมะปารามีสัมปันโน เนคขมมะอุปปารามีสัมปันโน เนคขมมะปรมัตถปารามีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ปัญญาปารามีสัมปันโน ปัญญาอุปปารามีสัมปันโน ปัญญาปรมัตถปารามีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา วิริยะปารามีสัมปันโน วิริยะอุปปารามีสัมปันโน วิริยะปรมัตถปารามีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ขันติปารามีสัมปันโน ขันติอุปปารามีสัมปันโน ขันติปรมัตถปารามีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตา อุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา สัจจปารมีสัมปันโน สัจจอุปปารมีสัมปันโน สัจจปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา อธิฐานะปารมีสัมปันโน อธิฐานะอุปปารมีสัมปันโน อธิฐานะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา เมตตาปารมีสัมปันโน เมตตาอุปปารมีสัมปันโน เมตตาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา อุเบกขาปารมีสัมปันโน อุเบกขาอุปปารมีสัมปันโน อุเบกขาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ทัสสะปารมีสัมปันโน ทัสสะอุปปารมีสัมปันโน ทัสสะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ